สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ เอ่อ มื้อนี้ก็จะเป็น มาชมหมู ชุดนี้จะเป็นหมู เอ่อชุดพันธุ์แท้นะครับ จะเป็นแลนเลดนะครับ ตอนนี้ก็ไปส่ง แล้วสามตัวนะครับสามแม่พันธุ์รุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นเหลืออยู่ อยู่สามนะครับแม่พันธุ์ แต่สำหรับพ่อพันธุ์นั้น หนึ่งตัวนะครับที่ยังบ่ทันได้ตอน ก็จะเหลืออยู่นี่ก็แปด แปดชีวิตนะครับ แลนเลดเลือดพันธุ์แท้นะครับ จะเป็นพันธุ์แท้ ตัวนี้อายุก็ประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับร่วมเกิด ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการให้ มาว่าถึงการให้อาหารนะครับสำหรับ เอ่อคอกผมที่ให้อาหาร ไม่ว่าบ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์แล้วก็บ่เป็น เป็นหมูขุนนะครับ ผมจะให้แต่ เช้ากับแลงนะครับ เช้ากับเย็นนะครับ สองเวลา ถ้าจะเป็น หมูน้อยช่วงแรกๆลูกหมูช่วงแรกๆลงคอกเราก็จะให้เป็น เช้ากับแลงคือกันนะครับเช้ากับแลงแต่ว่า ไอ้ให้ช่วงแรกๆก็จะให้อดๆอยากๆแหน่ครับเพราะว่า จะบ่ให้เต็มที่เลยนะครับจะให้น้อยๆคือมื้อนี้ก็ผมจะให้เป็นสองถ้วยกว่าๆนะครับ สองถ้วย ไอ้ ถ้วยของผมก็จะเป็นถ้วยแบบนี้นะครับถ้วย ที่เราใส่ภาชนะใส่ใส่ อาหารธรรมดานี่ครับ จะเป็นซุปเปอร์แวร์ก็ได้บ่ อันนี้ก็ได้นะครับถ้วยธรรมดาประมาณนี้ ผมให้แค่สามถ้วยนะครับสองถ้วย สองถ้วยครึ่ง ครึ่งนะครับ ประมาณสองถ้วยครึ่ง ก็ถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับหมูน้อยแล้วก็ถ่ายเขาก็จะบ่ บ่เหลวแล้วก็ จะเป็นแท่งดีนะครับ เพราะว่า ช่วงแรกๆบ่จำเป็นที่จะให้หลายนะครับเพราะว่า ถ้าให้หลายเกินไปเกินความจำเป็นเขาก็จะถ่ายเหลวนะครับแล้วก็เราก็จะนำมาแก้ปัญหาอีกนะครับ ลูกหมูชุดนี้ตั้งแต่อยู่กับนมแม่ก็จะบ่มีการถ่าย ถ่ายเหลวเลยนะครับเพราะว่าเราควบคุมอาหาร ของแม่เขานำนะครับ จะบ่ให้ แม่เขาหลายเกินไป แล้วก็บ่น้อยเกินไปนะครับเพียงพอ ต่อความต้องการของแม่เขานะครับ สังเกตเบิ่งผมจะบ่บ่ค่อยให้แบบ ให้เต็มที่แล้วก็ให้บ่ให้กินอยู่เบิดมื้อนะครับ ถ้าให้กินเบิดมื้อนั้นปัญหา ก็ จะหลายนะครับ แล้วก็ยามเวลาเรามาลงคอก คือถ้าลูกหมูถ่ายอยู่กับแม่ ถ่ายอยู่กับแม่แล้ว เวลาเรามาขุน ลงคอกแล้วมันจะโตช้านะครับใหญ่ช้า แต่ชุดนี้บ่มีถ่ายเหลวแล้วก็บ่ได้แก้ปัญหาเรื่องถ่ายเลยครับ เพียงแต่ว่าเราควบคุมอาหาร แม่เขาให้ได้นะครับ บ่ให้หลายเกินไป อาหารแม่พันธุ์ผมก็จะให้เป็นเบอร์ เอ่อ อุ้มท้องแล้วก็ เวลา เอ่อ เขามีลูกผมก็จะให้เป็นอาหาร เป็นอาหารเม็ดล้วนๆนะครับจะเป็นอาหาร สำหรับ แม่ให้นมนะครับช่วงลูกเขาอยู่ ยังอยู่ในนม ช่วงเวลาเขาเกิดนะครับ ให้อาหารตาม เอ่อโปรตีนตาม ตามอายุ ตามอายุของ ตามอายุของแม่ อุ้มท้องนะครับคือว่า เราให้ ระยะเวลาใดที่ต้องเปลี่ยนอาหารนะครับคือช่วง จะผมจะมาเปลี่ยนอาหารเป็นแม่ให้นมก็จะเป็นช่วง ปลายๆใกล้จะคลอดประมาณ เอ่อสิบ สิบถึงสิบห้าวันนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับน้ำนมของแม่เขานะครับ เพื่อที่เวลาลูกเกิดมาจะได้มีน้ำนมกินเลยนะครับ ชุดนี้เกิดมาสิบ สิบสองตัวนะครับมีเอ่อเสียหายไปหนึ่งตัว เหลือสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ ย้ายไปให้ลูกค้าสาม สามแม่หน่อยนะครับสามแม่ สามแม่อยู่นี่ก็จะเหลืออยู่แปดแปดชีวิตนะครับ นะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ หางยาวๆนะครับ เก็บไว้ เพิ่งหนีบหูไปตัวหนึ่งนะครับติดเบอร์ไปไปตัวหนึ่ง เหลือสองตัวนะครับ นี่ก็ตัวเมีย กับตัวนั้นนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวเมีย นอกนั้นจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ตัวผู้อยู่ห้า บ่ตอนอยู่หนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ